อืม แจ่วข้นๆ บักยมฝรั่ง <coughs> เขาสิเอามาฝากทุกปีทุกคน พู้นน่ะ อืม โอ้ย มาเด้อทุกคน พู้นน่ะ แต่สิกินเพื่อ อือหือ เมื่อยๆจากงาน อืม มาเด้อเพิ่น เลยซิมเพื่อน อืม อืม สดๆจากสวนเลยเด้อ อืม อื้อหือ เปรี้ยวจี๊ด อื้อหือ โปะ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  แซ่บหลาย ปลาแดกเป็นตูเลยได้เคี้ยวว่าน่ะเห็นอยู่ อยู่ทางล่าง มาเด้อมาเด้อทุกคน ใส่กุ้งแห้งพร้อม โปะโปะโปะอื้อหือ หน่วยน้อยมีขน เพิ่นเอามาให้ซุปี เพื่อนบ้าน ส้มนัวๆข้าวคั่วปลาแดกทุกคน อืม อีกจักหน่วย อืม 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 กินแล้วหยุดบ่ได้ทุกคนม่วนแซ่บ อืม อืม นุ่นจมดีฮะ อืม เป็นคนๆ จิ้มปลาแดกบัดนี้ เอามุม อืม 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 มา